สวัสดีครับ ช่องพลาย love มาแล้วครับ เป็นจังได ได้กองดิน ปิดหลุมแล้ว <laughs> ปิดบวกแล้ว โอ้ คุณนาย คุณนาย จงไว้ลูกเล่นด้วย ที่แรกก็ว่าจะให้รถพ่อน้อมมาเกตให้ คงไม่ต้องครับ แม่พิมพ์เกตปรับที่เรียบร้อยแล้วครับ หาดินบ่ได้ค่ะ ดินเหนียวนะคะนี่ถือน้ำนี่เบ้ยมือรวยๆ แต่ว่าก็ต้องเอานะคะ เพราะว่าถ้าบ่เอาก็บ่มีดินนะคะ ต้องเอา เดี๋ยวจะเอาคุณชาย คุณชาย เดี๋ยวพ่อเอามา เดี๋ยวพ่อเอาคุณชายมาเล่นด้วย เล่นจักน้อยซ้ำแต่มันบ่ทันลาบเป็นหนากอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยอุ้ย คนอ้วน คนอ้วนเล่นดิน พ่อกำลังเอา love มาเล่นกับแม่ เอาเอาเอา เราไม่ต้องจ้างรถพ่อน้อมเลย โอ้ย บ่ได้เสียน้ำให้พ่อน้อมเลยวะ เรียบร้อยครับ ครับครับ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังสัน ตึมลง ตึม ตึม โอ้ย ตอดแตกปอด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  พดโสพระท่านใดอยู่ พดโสพระท่านใด อุ้ย สาวขาเหียน สาวขาเหียนตินี่ โอ้ย อันนั้นกระจักอีหยังดอกคุณ หมุนลงข่วงลงข่วงอยู่ หมุนลงข่วงลงข่วงอยู่พุ่นก็ได้ ครับ ขามาให้ ขอบคุณครับ มะเขือ ขอบคุณครับ แม่บอกว่ามามามา love มา ม้วนม้วนตัว love แม่เล่นเหมือนแล้ว แม่ลืมคิดฮอดลูก <laughs> เฮ้ย เบื้องดากแม่กับดากลูก เอาครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เราต้องใช้รถสองคันนะครับรถบดสองคัน ใช้รถบดสองคัน อย่าดราม่าเด้อแม่พี่เป็นยังต้องผูกถ้าบ่ผูกเดี๋ยวสิจะเลิด <laughs> ทำไมไม่ปล่อยให้เล่นปล่อยบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ไปเล่นซ้ำนี่ก็เอาไป อุ้ยอาตูดใครว่า อาตูดใครว่าสองตูดหันมา อาจารย์จ้าจ้าจ้า เฮ้ยมีความสุขแพ็คคู่ครับแม่ลูก แม่หมู กับลูกแมวครับ อุ้ย เขาคือหันตูดให้ งามแท้ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเราเดินไปข้างหน้าก่อน FC เดินไปข้างหน้าก่อน แป๊บเดียวนะคะรถบดเรา ฮะ ก็สาวจะอยู่นั่นแหละ แดดส่องยามแลง ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นลูก เดี๋ยว ถ้าเขามาเทดินจกดินแถวนี้เดี๋ยวพอสิไปเอามาให้อีก แต่ตอนนี้เอาแค่รถเดียวพอเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะพี่อัน FC มันเป็นดินเหนียวแล้วค่ะ บ่ได้กล้าเอาหลาย เอาก็ว่าสิเอาจัก10 รถพุ่นแล้วจังสิพ่อเพราะว่าบ้าน love ก็ยังขาดดินเยอะ ฮะ รถบดรถบด เพิ่นบอกลูกเพิ่นเลย ครับ รถเกตดินแล้วครับ เออ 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 แม่กับลูก เดี๋ยวค่อยดินทรายมือใดมันสิมาโจกแก้วนี่ ดอกบอกนะ ถ้าสร้างหาหมูมันเอามาเทให้เลย เอา เอา คือจังสั่น love อย่ารังแกแม่ เฮ้ย เสียงดี ทั้งแม่ทั้งลูก สนหลังนะ love สนหลังเด้อ
หลังเลยแอน หลังเลย หลังเลย
เฮ้ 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 เอ้ย หยุด แม่นะลูก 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 ความสุขครับ ความสุข บ่ได้ ไปอยู่ ไปอยู่ ไปเลย ไป ไปกันไป ไปเลย เรียบร้อย ภายใน 2 นาที โอ้ ภายใน 10 นาที ที่เขายกถ่ายคลิปนี่ พอท่านพ่อ 10 นาทีซ้ำ กองดินนี่หมดภายใน 10 นาที <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ อุ้ยแสบ อุ้ยแสบครับ หญ้าแห้งติดก้อนที่ไถมานี่ แสบครับ หอม เดี๋ยวพ่อจะหามาให้อีกลูก เดี๋ยวพ่อจะหามาให้อีกครับ ความสุขของ love แม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย Love ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย